สวัสดีค่ะ KNcrazy นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกม Crossfire Legends นั่นเองนะคะ เกมนี้นะคะก็เป็นเกมแนวยิงปืนนะ อันนี้นะคะพี่ขวัญเล่นในคอมนะคะ ก็อาจจะมีเมาส์นะคะแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดู shop กันเลยดีกว่านะคะ ร้านค้าเนาะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะในร้านค้าก็จะมีปืนขายค่ะ ดูสิ อ่า นี่นะคะ อาวุธนะคะโอ้มีปืนแบบหลากหลายมากๆเลยนะ อยากได้ปืนอะไรที่มันแบบเจ๋งๆ สีสวยๆ เอ้ย อันนี้ก็สวยนะ เป็นสกานะคะ สีฟ้า เฮ้ย ดูดีอ่ะ อันนี้ก็โอเคนะคะ อันนี้จะราคาหนึ่งร้อยเพชรนะคะ มีหลายแบบมากๆเลยนะคะ เออ ซื้ออันไหนดีอ่ะ โอเคค่ะ พี่ขวัญตัดสินใจได้แล้วนะคะ พี่ขวัญจะซื้อ เอ็ม สี่ อันนี้นะคะ นี่เราจะซื้อ เออ เจ็ดวันอะ หนึ่งร้อยแปดสิบอะ ซื้อ โอเค ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พี่ขวัญนะคะ จะมาซื้อสกาด้วยนะคะ สีฟ้านะ นี่แหละ สกาสีฟ้า โอเคค่ะ หนึ่งร้อยเพชรนะคะ จัดมา อุ้ยสวยอะสีฟ้า เท่ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวละครนะคะ นี่นะคะ ตัวละครก็จะมีประมาณนี้เนาะ เฮ้ย ตัวนี้ โอ้ เท่ดีนะคะ แบบดูปิดหน้าปิดตานะคะเป็นหนึ่งในกองกำลังพิเศษรัสเซียที่ก่อตั้งขึ้นในช่วงสงครามเย็นมีชื่ออื่นว่าแบ็คเบียร์ แบ็คแบร์ <laughs> เรียกชื่อไม่ถูกนะคะ เอ้ย Devil Girl นะคะ อยากได้จังอ่ะ เป็นตัวละครนะคะที่ใช้เฉพาะโหมดซอมบี้นะคะ ถ้าติดเชื้อในขั้นตอนการดำเนินการนะคะ สามารถเลือกไอเทมนี้ได้ อ๋อ ถ้าเกิดเราติดเชื้อนะคะ ก็สามารถเป็น Zombie Girl ตัวนี้ได้นะคะ skill ตัวละครนะคะ ลักษณะพิเศษกระโดดแกร่งขึ้นนะคะ แล้วก็กระโดดสุดกำลังเนาะ เอ้ย มันน่ารักอะ ขอซื้อได้ปะ โอเคค่ะ ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะ Zombie Girl เย้ เดี๋ยวเรานะคะ มาดูตัวละครตัวนี้กันเลยดีกว่านะคะ ชื่อว่าฟ็อกนั่นเองนะคะ โอ้ย สวยอะ อุ้ย โอ้ มีสอง skin นะคะ ต้องเรียกว่าเขาคือตัวเดียวกันหรือเปล่า ไม่ใช่ หน้าตาเขาไม่ได้เหมือนกันนะคะเฮ้ย คนนี้ก็เซ็กซี่นะแบบ หืม เสื้อในสีแดงนะคะ ส่วนคนนี้ก็ โอ้โห มีความแบบเซ็กซี่ เสื้อในลายลูกไม้ <laughs> เลือกไม่ถูกเลยนะคะ ว่าจะเอาตัวไหนเนาะ ถ้าเกิดอยากได้ตัวนี้นะคะ ก็คือ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนั่นเองนะคะ ใช้ได้เจ็ดวันเนาะ เดี๋ยวไปดูตัวอื่นแป๊บนะคะ นี่เลย อุ๊ย หล่ออะ หล่อจริง โอ้โห ชุดดำนี่แบบดูเหมือนเขาเรียกอะไรนะ บอดี้การ์ดนะคะ อุ๊ย ดูหล่อมากอะ อ้า ถ้าเกิดจะซื้อนะคะ ก็ราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า เพชรนั่นเองนะคะ ใช้ได้เจ็ดวันเหมือนกันเนาะ รู้สึกว่าราคาถูกกว่าของผู้หญิงนะคะ แต่ว่าพี่ขวัญขอเลือกตัวละครผู้หญิงดีกว่าเนาะ อ่า เราจะมาซื้อตัวนี้กันนะคะ ซื้อเลย เย้ ซื้อมาแล้วนะคะ อ่า สาวสวยของเรามาแล้ว สวยมากอะดูดิ เอ๊ะ ทำไมมีตรงนี้ด้วยอะ เลื่อนแป๊บ เฮ้ย โอ้ ได้ทั้งสอง skin นะคะ คือซื้อมาก็ใช้ได้ทั้งสองตัวเนาะ เฮ้ยดีอะ ก็โอเคนะคะ เจ็ดวันก็สลับตัวกันไป <laughs> แต่พี่ขวัญชอบตัวนี้มากกว่าเนาะ อ่า เราจะใช้ตัวนี้นะคะ เรามากดที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่แล้วเราก็จะใส่อาวุธให้เขานั่นเองเนาะ อ่า พี่ขวัญขอเลือกเป็นสกาแล้วกันนะคะ ที่พี่ขวัญเพิ่งซื้อมานะคะ เดี๋ยวขอเลื่อนขึ้นไปแล้วก็นี่เลยค่ะ ใส่สกาเข้าไป เดี๋ยวเรานะคะมาดูตรงนี้กันเลยดีกว่านะคะ นี่นะคะก็จะเป็นเหมือนกับกาชานั่นเองเนาะ ก็ใช้ diamond แล้วก็ gold ในการซื้อนั่นเองนะคะ เดี๋ยวพี่ขวัญจะลองใช้ทองแล้วกันนะคะ เพราะว่ามีทองเยอะมากๆเลยเนาะ หนึ่งครั้งนะคะ เท่ากับ หนึ่งหมื่น นั่นเองนะ ลองสุ่มซิเผื่อจะได้ item เด็ดๆนะคะ แบบปืนเด็ดๆอะไรอย่างงี้ ตัวละครอะไรประมาณนี้นะคะ โอมเพียง โอ้ ได้มาเป็นปืนนะคะ ใช้ได้สามวันนะคะ เฮ้ย ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะ สุ่มอีก สุ่มอีก อีกสักรอบหนึ่งนะคะ จะได้อะไร โอ้ ปืนอีกแล้วค่ะ ปืนเท่นะเนี่ย ว้าว ไหนลองอีกครั้งนะคะ ครั้งสุดท้ายค่ะ ตาดา จะได้อะไร อุ้ย ได้เป็น อี เอ็กซ์ พี มานะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ถ้าเกิดใครแบบมีเพชร มีทองก็ลองมาสุ่มเล่นกันดูได้เนาะ เกมนี้นะคะก็จะมีให้เล่นทั้งหมด สี่ โหมดนะคะ โหมด Battle โหมด Story โหมด Casual แล้วก็โหมด Challenge นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่ขวัญก็จะไปเล่นโหมด Story ให้น้องๆดูกันก่อนแล้วกันนะคะ นี่เลยค่ะ พี่ขวัญก็เล่นมาถึงตอนนี้นะคะ เป็นตอนที่สองนั่นเองนะคะ หอสายฟ้านะคะ ไปเล่นกันเลย โอเค สตาร์ทเลยค่ะ มาแล้วค่ะ เฮ้ย จะยากไหมเนี่ย มันเป็นแบบ normal นะคะ ให้เราทำอะไรอ่ะ support fox oh my gosh โอ้ sniper ด้วย ตายแล้ว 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 พี่ขวัญไม่ค่อยเก่ง sniper ด้วยนะคะ แต่ว่าจะพยายามค่ะ ห้ามมาแตะผู้หญิงของฉัน เข้าใจไหม เออ พวกแกต้องห้ามแตะผู้หญิงของฉัน โอ้โห headshot โอ้โห อ้าย เอาให้มันตายก่อนแล้วกันนะ รู้สึกแบบ โอ้โห เอ้ยเอ้ย จะวิ่งถึงแล้ว อย่านะ อย่ามาแตะต้องผู้หญิงของฉัน เข้าใจไหม นี่แน่ อุ้ย headshot อีกแล้ว โอ้ สุดยอด สุดยอด เฮ้ย ทำไมตัวนี้ไม่ตาย เปลี่ยนกระสุนแป๊บนึง นี่แน่ เฮ้ย ไอตัวนี้จะถึงแล้ว อ้า อย่า อย่า เฮ้ย อย่าทำร้าย มีแมงมุมอีก โอ้โห แมงมุมระยะใกล้แบบนี้มันยิงยากนะจ๊ะเธอ ฮ่า แมงมุมอ่ะ โอ้ย กลัว กลัว <laughs> ทำไมมีแต่แมงมุมอะคะ อุ้ยเล่นยากมากเลยอ่ะ ยากจังเลย แมงมุมหายไปแล้ว แต่ว่า ฟ็อกอย่าเป็นอันตรายนะ โอเค จะมีแมงมุมอีกไหมเนี่ย โอ้ my gosh พลังซุ่มยิงนะคะ damage โจมตีค่อนข้างสูงเลยนะ เราต้องยิงเขาให้ได้ถูกไหม นี่แน่ เออตายแป๊บ <laughs> ตายแล้วค่ะ ขออะไรก็ได้แต่อย่ามีแมงมุมมาได้ไหมโอ้โห เป็นไงล่ะ นี่ด้วยความแม่นที่สะสมมา เดี๋ยวเดี๋ยว รีกระสุนอยู่ เออแน่ๆอยากได้แบบทีเดียวสามตัวรวดเลยได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยไอตัวนั้นมันจะยิงพี่ขวัญ มันจะยิงพี่ขวัญมา อันนี้แน่ เออ <laughs> สลบเลยนะคะ ฟ็อกทำไมเธอต้องไปนั่งตรงนั้นด้วยเนี่ย <laughs> ฉันก็ไม่เข้าใจเธอเหมือนกันนะ นี่แน่ เฮ้ยมันมาอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขวัญต้องซูมยิงมันก่อน แล้วก็นี่ค่ะ ค่ะ เฮ้ย ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงตัวแล้ว อย่าพึ่งนะ อ้ายตายแน่เลย อย่านะ โอ้โห ที่รักของเรา จะตายไหมเนี่ย โอ้ เราเนี่ยแหละจะตาย อันนี้แน่ โอ้โห กว่าจะเคลียร์นะคะ โอ้ยยากเหมือนกันอันนี้ยากมาก ฮิวแป๊บ เย้ อันนี้นะคะยากจริงๆนะคะ พี่ขวัญไม่ค่อยใช้แบบสไนในการยิงเท่าไหร่นะ แต่แบบเฮ้ยยังได้สามดาวอ่ะ สุดยอดไปเลย โอ้ ด่านโจมตีของฝูงแมลงอีกแล้วเหรอ อันนี้จะเป็นแบบโหมดยิงอัตโนมัตินะคะ มันก็จะง่ายนะ แค่เราแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แค่หันปืนไปทางนั้นน่ะ ทางแบบ ทางตัวที่เราจะยิงอ่ะ เออ พูดไม่ถูก <laughs> ประมาณนั้นนะคะ นี่ โอ้โห บอกเลยว่า ชิลลิ่งมาก ยี่สิบคิวแล้ว นี่แน่ ฉันเล็งอยู่ตรงเนี้ยอะ แกไม่ต้องไปไหนละ ฉันยืนยิงอยู่ตรงเนี้ย <laughs> นี่แน่ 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 อุ้ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ นี่แน่ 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 โอ้มันดูน่ากลัวมาก อุ้ย ว้า เอ้า มาอยู่ตรงนี้ตอนไหนอะ โอ้ มันมีทั้งสองฝั่งนะคะ พี่ขวัญก็ไม่ได้มองด้วย โอ้ย เกือบตายแล้ว ไอ้เจ้าแมลง อืม ไปซะ ไอ้พวกนี้ ตายไปให้หมด ฉันกลัว <laughs> ฉันกลัวมากเลย เอออุ้ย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 ตกใจหมด อืม อันนี้ไง นี่แน่ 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 กระสุนจะหมดค่ะ เออ โอเค โอเค ขอเติมกระสุนแป๊บนึง อ้า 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 เฮ้ย ตัวอะไร น่ากลัวมาก เอ้ยอย่ามาใกล้ๆเขา เขากลัวแล้ว เขากลัวแล้ว โอ้ย มันสามารถหมุนได้ตัวเมื่อกี้ เย้ จบแล้วเหรอ <laughs> น่ากลัวไม่ชอบแมลงอ่ะ สามดาวไหม โหสองดาวเองนะคะ เพราะว่าเรากินยาไปรอบหนึ่งเนาะ อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราแก้มือใหม่นะคะ ไปต่อกันเลย มาแล้วมาแล้ว Mayday Mayday ให้ฉันไปไหนเนี่ย ฉันต้องเดินไปตามทางนี้เหรอ หุย ทำลายประตูโมเสก โอเคโอ้มันมุดดินได้ โอ้ my gosh น่ากลัวมาก เฮ้ยเฮ้ยแล้วมันจะมุดไปไหนอ้า ไอ้นี่จะโผล่มาแบบนี้ทำไมเราไม่ชอบอ่ะ มันน่ากลัวเข้าใจไหม เนี่ยแกโผล่มาตรงนี้ ฉันจะยิงแกตรงนี้แหละอ้าฮะ <laughs> อ้าอ้า อ้ายังยังไม่ตาย โอ้โอ้ โอ้ โอ้น่ากลัว โอ้ย มันจะหมด หมดยังอ่ะ กลัว ซื้อกระสุนก่อนแล้วกันนะคะ โอเคปะ เราต้องไปทำลายประตูนะคะ ไปยิงไปยิงไป โอเค เรียบร้อย ไปไหนต่อ เดินหน้าต่อไป วู้ วู้วู้ตัวอะไร ตัวอะไรไม่รู้แต่บอกเลยว่าน่ากลัว <laughs> โอเคมันตายไปแล้วนะคะว้าย เฮ้ยมันมาอีกแล้ว มันยังมีอีกเยอะเลยอ่ะ โหเกมนี้แบบทำให้ตื่นเต้นตลอดเวลาเลยนะคะ น่ากลัวมาก เดี๋ยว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 เราต้องเคลียร์ให้หมดฆ่าให้หมด นี่เล็งหัวไว้นะคะ เล็งหัว โอ้ยตัวนี้ ตัวนี้มันจะยิงยากนิดนึงนะ ต้องเล็งหัวนะคะ นี่นี่ <laughs> หัวโยกเลย ไอ้ มันจะทุบ มันจะทุบ ระวังด้วย ระวังด้วย ต้องเล็งหัวค่ะ ถ้าเล็งหัวจะได้เยอะมาก เขาเรียกอะไรนะ damage จะเยอะมาก เออ อันนี้แค่สามสิบเอง ถ้าเกิดเล็งหัวจะเป็นร้อยยี่สิบโอ๊ยกระสุนหมด วิ่ง วิ่งไปเลยได้ไหม <laughs> โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวขอซื้อกระสุนก่อนนะคะ เขาบอกว่าให้เปิดเครื่องตัดนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอพวกนี้ก็มาอีกเหรอ ฉันกำลังเปิดอยู่ พวกแกไปไกลเลย พวกแกไปไกลๆ ฉันเปิดเครื่องตัดอยู่ ว้ายเซอร์ไพรส์ <laughs> แกมาตอนไหน หลบแป๊บนะคะ โอเค ต้องฆ่ามันให้ตายก่อนนะ โอ้ย เลื่อนเมาส์ยากนิดนึงนะคะ พี่ว่าถ้าเกิดเล่นในโทรศัพท์น่าจะง่ายกว่านี้นะ อืม อันนี้พี่ขวัญเล่นในคอมไง มันก็เลยแบบ <gasps> เลื่อนเมาส์ยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ยาก โอเค ตายสักที อุ้ย กว่าพวกแกจะตาย แล้วพวกแกจะตามฉันมาทำไมเนี่ยฮะ ฉันหมั่นไส้แล้วนะ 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 ฉันจะไปเปิดเครื่องตัดต่อ โอ้ my god กระสุนหมด กระสุนหมดค่ะ ใช้ปืนพก ปืนพก นี่แน่ บอกเลยว่าปืนพกก็ไม่ธรรมดานะจ๊ะ โอเค เราจะวิ่งไปซื้อกระสุนก่อนนะคะ ไปเติมกระสุนก่อน ชึบ อ่า เติมแล้วก็มาเปิดเครื่องกันต่อค่ะ เปิดเครื่องตัดเร็ว เปิด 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 มีใครมาหรือไม่ โอเค เราน่าจะเคลียร์หมดแล้วค่ะ นี่เครื่องตัดทำงาน ว้าว อ๋อ ตัดประตูให้เรานี่เอง ได้แล้วค่ะ เย้ mission success นะคะ เล่นกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวจะเล่นให้ถึงบอสเลยนะคะ โอเค สตาร์ท ไป วู้ฮู้ฮู้ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เฮ้ย โห มีการให้จัดการซอมบี้ โอ้ย มีสามรอบเลยนะ เราต้องจัดการซอมบี้สามรอบเลยเหรอ นี่แน่ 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 เจ้าพวกซอมบี้ตายไปซะ โอ้โห เยอะมาก โอ้โห รอบที่สองค่ะ ซอมบี้จะเยอะมากกว่าเดิมหรือไม่ น่าจะเยอะกว่าเดิมนะคะ ว้าย ไม่ชอบตัวนี้เลย มันชอบปายาเข้ามา โอ้โห โอ้ระยะประชิด โอ้ my gosh ว้าว พี่ขวัญไม่ชอบแบบนี้ ไม่ชอบเลย มันเยอะแล้วมันน่ากลัว อ้า อย่า อย่าทำร้ายหนู อ้า อย่าทำร้ายหนู ไม่รู้จะหลบไปไหน นี่ยังเพิ่งแค่แบบรอบที่สองเองนะคะ พี่ขวัญว่ารอบที่สามต้องเยอะกว่านี้แน่นอน เฮ้ย อย่าปายาสีเขียวมาสิ โอ้ย โอ้ย กระสุนเราจะหมดแล้วค่ะ เราต้องเติมกระสุนก่อน โอเค เหลืออีกแต่ตัวพวกนี้นะ สีเหลือง โอเค รอบที่สามค่ะ อุ้ย หืม เกือบโดนแล้วไหมล่ะ อุ้ย รอบนี้ ต้องรีบเคลียร์ตัวเล็กๆให้หมด โอ้ย รอบนี้เป็นตัวนี้ค่ะ โอ้ย ตัวสีแดงน่ากลัว โอ้ my gosh ตายแน่ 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 โอเค จัดการตัวเล็กก่อนนะคะ อุ้ย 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 ระยะประชิดมาก ไม่ ไม่ ไปไหนอะวิ่ง วิ่ง วิ่ง โกยจะโกย โกย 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 แล้วก็ยิง โกย แล้วก็หันมายิงค่ะ ยิง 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 ให้ตายให้หมด ยิง โอเค ผ่านแล้ว <laughs> คิดว่าจะตายซะแล้วนะคะ หุยมันเยอะมากไม่ชอบอะ <laughs> ในที่สุดนะคะ พี่ขวัญก็จะได้สู้กับบอสแล้วนะคะ ป่ะ เดี๋ยวเราไปสู้กับบอสเลยดีกว่านะคะ มาแล้ว พี่ขวัญบอกเลยนะคะ พี่ขวัญไม่กลัวบอสค่ะ มา เฮ้ย บอสอะไรอะ หน้าไม้ดาบเหรอ บอสโหดปะเนี่ย กลัวนะเนี่ย มาแล้วค่ะ จัดการซอมบี้ค่ะ อุ๊ย มาเป็นรอบๆอีกแล้วนะ ซอมบี้อยู่ไหนอะ พี่ขวัญไม่ค่อยชอบมันหันลำบากมากเลยนะ เล่นในคอมเนี่ย โอ้ยนี่ไงซอมบี้ ไอ้โอ้โห โผล่มาข้างๆฉันแบบนี้เลยเหรอ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยระวังค่ะ ระวังค่ะ ระวัง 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 นี่แน่ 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 พวกแกจะต้องตายให้หมด พวกแกจะต้องตายให้หมด ฉันเล็งไม่โดนหัวเลยเนี่ย <laughs> โอเค รอบที่สองนะคะ มารอบที่สองจะออกฝั่งไหนบ้าง โอเค ซอมบี้ตรงนี้ เราจะต้องยิง ยิง โอ้ย พี่ขวัญไม่ค่อย headshot เลย โอเค หลบค่ะ หลบ หลบ อุ้ย ไอตัวนี้โหดเหมือนกันนะจะบอก เล็งหัว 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 โอเค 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 หลบแป๊บ เออ เอ้ย กระสุนหมด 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 ขอซื้อกระสุนก่อน โอเค ไปไหนแล้ว อยู่ไหน อยู่ไหน ได้ แกตายแน่ แกตายแน่ โอเค เป้าหมายเคลียร์แล้วนะคะ คืออะไรจบแล้วเหรอ อ๋อ ยังไม่ใช่ อู้ อู้ ตัวนี้เหรอบอสอ่ะ มันคือบอสค่ะ ตัวนี้มันคือบอสนะคะ น่ากลัวมาก โอเค เราจะต้อง อ้า หุย หุย มันวิ่งพุ่งชนค่ะ ต้องระวังด้วย โอเค เล็งหัว เล็ง โอ้ my gosh ยิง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 เล็งหัว เล็งหัว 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 อ้าอย่าวิ่งพุ่งชนฉันสิ ทำไมแกชอบวิ่งพุ่งชนนะไม่เข้าใจ เออ ยืนอยู่นิ่งๆก็ได้ โอเค โอเค เออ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 หลบแป๊บ <laughs> เดี๋ยวมันวิ่ง เดี๋ยวมันวิ่งใส่ต้องหลบแป๊บนึงนะคะ นี่แน่ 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 อ้าววิ่งแล้ว โอเค หลบแป๊บนึง หลบแป๊บนึง กระสุนหมด โอเค มาซื้อกระสุนก่อน อ้าวมันวิ่งไปไหนอะ <laughs> โอเค ยิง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  นี่แน่ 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 ยิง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  อย่าวิ่งนะ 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 อย่าวิ่งนะโอ้ยวิ่งจริงด้วย น่ากลัวมากค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เล็งให้ตรงหน่อยสิ มือสั่น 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 <laughs> นี่แน่ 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 แกต้องตายไปซะ ยังไม่ตายอีกเหรอ ทำไมแกถึกแบบนี้ฮะ ฉันขอซื้อกระสุนก่อน Oh my gosh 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 ทำไมเล็งไม่โดนหัว นี่ไงอ้อ หูก็จะตาย <laughs> อุ้ยยากเหมือนกันนะเนี่ย คือมันยากตรงที่ว่าพี่ขวัญเล่นในคอมไง แล้วแบบมันไม่ถนัดในการใช้เมาส์นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้มือแบบเลื่อนๆ ซึ่งพี่ขวัญคิดว่ามันจะง่ายกว่าเนาะ อืม เย้ แล้วก็ผ่านนะคะ แล้วก็ได้สามดาวเลยนะ โหดปะล่ะ <laughs> เดี๋ยวเรานะคะไปลองเล่นโหมด Battle กันบ้างดีกว่านะคะ นี่เลยค่ะ Battle นะคะ จะมีให้เลือกเล่นหลากหลายมากๆเลยนะคะ จะมีแบบแรกนะคะ แบบทีมนะคะ พอกดเข้าไปนะคะ ก็จะมีแบบ normal นะคะ normal คือแบบเราต้องยิงเองนะคะ แล้วก็จะมีโหมด auto shoot นั่นเองนะคะ ส่วนต่อไปนะคะ นั่นคือ team train นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เหมือนว่าจะเล่นกับ เอ ไอ นะคะ ซึ่งเรานะคะจะสามารถเลือกระดับความยากง่ายได้นะคะ โอเค เดี๋ยวพี่ขวัญจะลองเล่นโหมดนี้ให้ดูนะคะ เดี๋ยวพี่ขวัญจะเลือกจาก easy เลยละกันนะคะ มา มาแล้วค่ะ โอเค ไหนดูซิ คนอยู่ไหนเนี่ย ศัตรูฝั่งตรงข้ามอยู่ไหน อุ๊ย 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 ด่านนี้แบบ อู้ย นั่นไง นั่นไง เห็นแล้ว กล้ายิงฉันเหรอ นี่แน่ <laughs> ยิงตายไปเลยนะคะ อุ๊ย มาอีกสองคน สองคน เราต้องฆ่าเขาให้ตาย อีก อุ๊ย อีกตัวเองอะ เหลือแค่อีกตัวนะคะ เฮ้ย ไม่ได้ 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 ไปไปไป วิ่ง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  วิ่งไปฆ่าเขาดีกว่า เฮ้ย หวัดดีเพื่อน เฮ้ย อยู่ตรงนี้ โอเค พี่ขวัญเห็นละ ยิง ยิง โอเค ตายไปซะ ตายไปซะ ชึบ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  ยิงค่ะ ยิง โอเค เราโดปืนได้นะคะ นี่สลับปืน <laughs> ไปโดปืนเขามาใช้ นี่แน่ นี่แน่ อุ๊ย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 โอเค โอเค อืม วู้ ถือว่าดีค่ะ ดักยิง <laughs> เยี่ยม นี่แน่ นี่แน่ อุ้ย หลบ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  นี่แน่ อุ้ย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 มันเยอะละ มันเยอะละ มันเยอะละ อุ้ยอุ้ยหลบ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  ยิงยิงยิงหลบหลบ <laughs> เยี่ยมยอด อุ้ย ตัวนี้สวยอ่ะ ตัวละครตัวนี้สวยมาก นี่แน่ โอ้โห โอ้โห มาอีกก็ยิงฟรี ยิงฟรี เข้าใจคำว่ายิงฟรีไหม <laughs> โคตรโหดอ่ะ เอาเป้านะคะ เล็งไว้ตรงนี้ค่ะ มันเดินมาก็โดนยิงหมดอะ <laughs> เย้ ชนะ <laughs> พี่ขวัญตายไปแค่ตัวเดียวเองนะคะ แล้วก็ฆ่าได้ ยี่สิบเอ็ด ตัวเลยนะ วู้ <laughs> โหดด้วยล่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเล่นแบบ hard กันดูนะคะ มาแล้วค่ะ ไหนดูซิว่า hard จะโหดขนาดไหน อุ๊ย มาถึงก็ headshot เลยนะ <laughs> อุ๊ย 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 แต่ว่า อ๋อ รู้สึกว่าปืนมันจะแรงขึ้นนะคะ เหมือนแบบเขายิงเราแป๊บเดียวเราก็อาจจะตายได้อะไรอย่างงี้ อืม ก็ ก็ยากขึ้นนะ จะเดินมาตรงนี้เปล่า อุ๊ย นี่ไง นี่ โอ๊ย ตาย สกอร์ต้องทำให้ได้ สามสิบ นะคะ ตอนนี้ โอ้โห ฝั่งนู้นนำเรานะคะ ทำไมพลทหารฝั่งเราไม่ทำหน้าที่เลยเนี่ย ไปแจกเขาทำไม โอ้ย โอ้ย อย่าแจกเขา อย่าแจกเขา นี่แน่ นี่แน่ โอ๊ย ตายได้เลยเหรอ <laughs> นั่นไง ตอนนี้ สิบสาม เท่ากันแล้วนะคะ โอ๊ย ฝั่งนู้นแซงอีกแล้วอ่ะ ห้ามแจก ห้ามแจก ยิงดีๆ โอเค ฆ่าไปหนึ่ง ฆ่าไปสอง ฆ่าไปสามไหม โอเคค่ะ สลับปืนหน่อยไหม อยากได้ปืนเนี้ย โอเค อู้ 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 โอเค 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 เลือดหลงแค่สี่เองอะ ตายแน่ ตายแน่ อีกสักทีนึง อีกสักคน อีกสักคน เอื้อ ตาย <laughs> คืออะไร โอเค ตอนนี้เรายังนำอยู่นะคะ แต่ว่าแต้มแบบใกล้ๆกันมากเลยอะ สูสี สูสี แต่ว่าเราจะต้องฆ่า ฆ่าเยอะๆ ฆ่าเยอะๆ อย่าไปแจก เข้าใจ อุ๊ <laughs> พี่ขวัญไปแจกเฉยอะ เฮ้ย มันยากขึ้นจริงๆด้วย เออ เออ นั่นแหละ double kill เลย เย้ เราชนะค่ะ <laughs> ต่อไปนะคะ เราจะเล่น very hard กันนะคะ มาดูซิว่าจะยากขนาดไหนนะคะ มาแล้วค่ะ ปะ ฆ่าศัตรูกัน เฮ้ย ทำไมฝั่งเราตาย เอ้ย โอ้โห ออกไปก็ตายแล้ว เดี๋ยว มันน่าจะมาดัก ดัก ดักเหรอ ดักเหรอ เออ เป็นไงเพื่อนเราฆ่าหมดแล้ว อย่ามาดักสิ เออ อุ๊ย อื้อหือ เลือดน้อยมากอะ โห มันน่าจะมีแบบให้เก็บเลือดได้นะ <laughs> โอเค ฆ่าไปหนึ่งค่ะ มาอีกแล้ว มาอีก ยิง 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 มาอีกไหม มาอีกไหม มาอีกดิ อุ้ย จะตาย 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 อื้อหือ หลบไม่ทันค่ะ ตายซะก่อน เดี๋ยวนะ เขาต้องเดินมานี่กันแน่เลย สองตัวนี้ บอกแล้ว เห็นไหม double kill เลย นี่แน่อีกตัวหนึ่ง มาสิ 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 โอ้ย <laughs> โดนยิง <laughs> มาแล้ว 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 เห็นหัวไวๆ เห็นหัวไวๆ เห็นหัวอีกแล้ว เห็นหัวอีก โอ้ย หืม ฆ่าไปได้สี่ตัวนะคะ แล้วก็ตาย <laughs> ก็ยังดีอยู่ ยังดีอยู่ เอ้ย อ๋อ นั่นมันฝั่งเรานี่นะ ฆ่าเพื่อนฉันเหรอ แกฆ่าเพื่อน โอ๊ย หืม ตายเฉย โอเค ตอนนี้เรายังนำอยู่นะคะ แต่ว่าเราห้ามแจกเขานะ <laughs> ห้ามไปตาย โอเค ยิง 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 โอเค ยิง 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 อือหือ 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 บอกเลยว่าโหดมากตอนนี้ อ๊ะ อ๊ะ โอ้ย กำลังจะหลบอ่ะ อีกตัวเดียว โอเค ชนะค่ะ <laughs> ว้าว รอบนี้นะคะ ฆ่าไปได้ สิบแปด ตัวเลยนะคะ แต่ว่าก็ตายเยอะมากๆเลยเนาะ <laughs> เกมนี้นะคะ ก็สนุกมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนนะคะ ชอบเกมยิงปืนแนวนี้นะคะ ก็ลองโหลดมาเล่นกันดูได้นะคะ ก็ลิงก์ดาวน์โหลดนะคะ อยู่ที่ล่าง description ของพี่ขวัญนั่นเองเนาะ ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นนะคะ ก็ลองโหลดไปเล่นกันดูได้เลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ พี่ขวัญขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พี่ขวัญด้วยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆ อย่าลืมโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะ